กำลังเกิดนะคะนี่ค่ะ ต้นไม้ร่วงโอ้ ยังขึ้นหลายเลยเนาะวันนี้เนาะ ดอกหญ้า คอนิ่งแป๊บหนึ่งดอกหญ้าไม่เราไม่ใช่ ชาวสวนนะคะ แค่ตรงนี้เป็นบ้านสวนเฉยๆเราไม่ได้ทำสวนไม่มีสวนให้ทำจริงอยากทำอยู่นะคะแต่ไม่มี ก็ไม่รู้จะไปถ่ายอะไรไม่รู้ว่าสาระมากน้อยเพียงใดนะคะแต่ก็ว่า ดูบรรยากาศเอาเนาะบรรยากาศเรา จะประมาณนี้นะคะ เย็นสบายชาวนาอันนี้ เย็นสบาย <laughs> ชาวสวนก็มี ก็ไม่รู้จะไปถ่ายอะไรไม่รู้ว่าสาระมากน้อยเพียงใดนะคะแต่ก็ว่า ดูบรรยากาศเอาเนาะบรรยากาศ ทำไมมันร้อนอย่างนี้ เราใส่ทั้งแว่นตาใส่ทั้งหมวกเลยค่ะ หมวกไม่ได้ใส่ค่ะใส่กลางร่มแต่ว่าเก็บเรียบร้อยแล้ว อยู่นานไม่ได้นะคะ เวลคัมค่ะ ยุงเยอะยุงเยอะ เยอะมากเลย ไม่ใช่ดวงตะวันทอแสงนะ <laughs> ไม่ทอแสงนะ ลุงกับป้ามาทำความสะอาดดูนะ นี่ เย็นสบายชาวนาไม่เราไม่ใช่ ชาวสวนนะคะ แค่ตรงนี้เป็นบ้านสวนเฉยๆเราไม่ได้ทำสวนไม่มีสวนให้ทำจริงอยากทำอยู่นะคะแต่ไม่มี เอาบรรยากาศยามเย็น มาฝากนะคะที่มุมบ้านสวนของเรา ทำไมมันร้อนอย่างนี้ เราใส่ทั้งแว่นตาใส่ทั้งหมวกเลยค่ะ หมวกไม่ได้ใส่ค่ะใส่กลางร่มแต่ว่าเก็บเรียบร้อยแล้วเย็นมาก บรรยากาศ ช่วงนี้ไม่ค่อยมาเท่าไหร่ <laughs> ฝนตกแล้วทำให้ยุงเยอะค่ะ ถ้าเป็นทำไมมันร้อนอย่างนี้ เราใส่ทั้งแว่นตาใส่ทั้งหมวกเลยค่ะ หมวกไม่ได้ใส่ค่ะใส่กลางร่มแต่ว่าเก็บเรียบร้อยแล้วในหลายคลิปแล้วก็ยังจะลงเหมือนเดิมนะคลิปน้องปลาก็เพราะว่าให้อาหารทุกวันเนาะนี่คือ อะไรนะกิจวัตรประจำวันของเรา ลุงกับป้ามาทำความสะอาดดูนะ นี่ เย็นสบายชาวนา ดูนะ บรรยากาศบ้านสวนแสดงว่า <laughs> ก็ไม่รู้จะไปถ่ายอะไรไม่รู้ว่าสาระมากน้อยเพียงใดนะคะแต่ก็ว่า ดูบรรยากาศเอาเนาะบรรยากาศหน่อไม้นะคะ เย็นเย็นค่ะ เย็นเรา จะประมาณนี้นะคะ เย็นสบายชาวนา อันนี้ เย็นสบาย <laughs> ชาวสวนหน่อไม้นะคะ เย็นเย็นค่ะ เย็นกำลังเกิดนะคะนี่ค่ะ ไม่เรื่องโอ้ย ยังคือหลายเลยเนาะวันนี้เนาะ ดอกหญ้า คอนิ่งแป๊บหนึ่งดอกหญ้ากำลังเกิดนะคะนี่ค่ะ ไม่เรื่องโอ้ย ยังคือหลายเลยเนาะวันนี้เนาะ ดอกหญ้า คอนิ่งแป๊บหนึ่งดอกหญ้าในหลายคลิปแล้วก็ยังจะลงเหมือนเดิมนะคลิปน้องปลาก็เพราะว่าให้อาหารทุกวันเนาะ นี่คือ อะไรนะกิจวัตรประจำวันของเรา ยุงเยอะจริงๆขอบอก อยู่ตรงนั้นยุงเยอะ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  นี่ค่ะ5 โมงนะคะ ดูค่ะ บรรยากาศบ้านสวนแสดงว่า ขี้เกียจเดินออกไปดูฝั่งนี้ดีกว่าเนาะ อยู่ด้านหลังนะคะนี่ขนาดเราขยับนะคะ ยุงยังโอ้ย เราทุ่มทุนจริงๆเลย ดูสิคะ เย็นมาก บรรยากาศ ช่วงนี้ไม่ค่อยมาเท่าไหร่ <laughs> ฝนตกแล้วทำให้ยุงเยอะค่ะ เพราะเป็น ลุงกับป้ามาทำความสะอาดดูค่ะ นี่ เย็นสบายชาวนาลัดเลาะมาดู ความร่มรื่น นี่ หน่อไม้ เรา จะประมาณนี้นะคะ เย็นสบายชาวนา อันนี้ เย็นสบาย <laughs> ชาวสวน อยู่นานไม่ได้นะคะ เวลคัมค่ะ ยุงเยอะยุงเยอะ เยอะมากเลย อยู่ด้านหลังนะคะนี่ขนาดเราขยับนะคะ ยุงยังโอ้ย เราทุ่มทุนจริงๆเลย ดูสิคะ เดินเลาะนะคะ หลังเลิกงานหลังจากให้อาหารปลาน้องเสร็จ วันนี้ไม่ได้เดินเลาะบ่อปลานะคะไม่ได้ให้เพื่อนๆข้างหน้าก็ไปทำนะโอ้ยพี่น้อง ขออนุญาตกางร่มแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ ลืม จะเดินไปถึงนู่นเลย ข้างหน้าก็ไปทำนะโอ้ยพี่น้อง ขออนุญาตกางร่มแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ ลืม จะเดินไปถึงนู่นเลย ข้างหน้าก็ไปทำนะโอ้ยพี่น้อง ขออนุญาตกางร่มแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ ลืม จะเดินไปถึงนู่นเลย ในหลายคลิปแล้วก็ยังจะลงเหมือนเดิมนะคลิปน้องปลาก็เพราะว่าให้อาหารทุกวันเนาะ นี่คือ อะไรนะกิจวัตรประจำวันของเราขอบคุณท่าน AI นะคะถึงแม้ คลิปจะ หลายวันค่อยถ่ายที ให้ถ่ายให้ ชมบ่อปลาเพราะว่า มันหลายรอบแล้ว หลายเกาะขากางเกงนะ นี่ค่ะบรรยากาศบ้านสวนของเรา มีกอไผ่ เนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศบ้านสวนแสดงว่า นี่ค่ะ บรรยากาศบ้านสวนแสดงว่า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาชมบ้านสวนนะคะ เดินมาจากบ้านเรา ปัญญาทำ ดู มุมเดิมนะคะ แสงแดดอ่อนโยนท้องฟ้าสีครามเพลงเดิมขอบคุณนะคะ จะประมาณนี้นะคะ เย็นสบายชาวนาอันนี้ เย็นสบาย <laughs> ชาวสวน คลิปก็ตามบริบทของเราคือ คนบ้านนาบ้านทุ่งส่องดวงไม้นะคะ เย็นเย็นค่ะ เย็น อยู่นานไม่ได้นะคะ เวลคัมค่ะ ยุงเยอะยุงเยอะ เยอะมากเลย ก็มี ก็ไม่รู้จะไปถ่ายอะไรไม่รู้ว่าสาระมากน้อยเพียงใดนะคะแต่ก็ว่า ดูบรรยากาศเอาเนาะบรรยากาศนี่ นี่ค่ะ บรรยากาศบ้านสวนแสดงว่า ลุงกับป้ามาทำความสะอาดอยู่นะ นี่ เย็นสบายชาวนาลัดเลาะมาดู ความร่มรื่น นี่ หน่อไม้ เกาะขากางเกงนะ นี่ค่ะบรรยากาศบ้านสวนของเรา มีกอไผ่ นกไหมนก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  อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ดูให้เราหน่อยนะคะ <laughs> ดู สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาชมบ้านสวนนะคะ เดินมาจากบ้านเรา ลัดเลาะมาดู ความร่มรื่น นี่ หน่อไม้ ก็มี ก็ไม่รู้จะไปถ่ายอะไรไม่รู้ว่าสาระมากน้อยเพียงใดนะคะแต่ก็ว่า ดูบรรยากาศเอาเนาะบรรยากาศนี่ ทำไมมันร้อนอย่างนี้ เราใส่ทั้งแว่นตาใส่ทั้งหมวกเลยค่ะ หมวกไม่ได้ใส่ค่ะใส่กลางร่มแต่ว่าเก็บเรียบร้อยแล้ว ยุงเยอะจริงๆขอบอก อยู่ตรงนั้นยุงเยอะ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  นี่ค่ะ5 โมงนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะนี่ขนาดเราขยับนะคะยุงยังโอ้ย เราทุ่มทุนจริงๆเลย ดูสิคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาชมบ้านสวนนะคะ เดินมาจากบ้านเรา ลัดเลาะมาดู ความร่มรื่น นี่ หน่อไม้ ขอบคุณท่าน AI นะคะถึงแม้ คลิปจะ หลายวันค่อยถ่ายที <laughs> ค่อยถ่ายให้ชม อยู่นานไม่ได้นะคะ เวลคัมค่ะ ยุงเยอะยุงเยอะ เยอะมากเลย เกาะ